สวัสดีค่ะ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็รีวิวเรื่องของครีมนะคะ กวนอิมนะคะเป็นครีมที่สามารถใช้ได้ดีในยุคที่ต้องประหยัดสตางค์นะคะอพอมาถึงสองสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาให้ดูนะคะว่า หลังจากตอนนั้นเราก็ยังใช้อยู่นะคะยังทา เพราะว่าเราต้องการที่จะ ลองใช้ไป ถ้ามันดีก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะโลนให้ดูว่ามันจะเป็นดำๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ มันไม่เห็นแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น รอยเก่าซึ่งว่าก็จางมากแล้วตอนแรกมันจะดำมากนะคะทีนี้มาถึงตรงนี้เห็นนะคะ ตรงนี้ มันจะเห็นชัดเพราะว่าเดิมทีหน้าเราไม่ได้ใส นะคะตอนนี้หน้าเราเรียกว่าใสขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นนิดหน่อยแต่มันจะเป็นสีผิวเรานะคะมันไม่ใช่ เอ่อ ข้อดีของกวนอิมที่เราตั้งข้อสังเกตคือว่า เขาจะไม่ได้เป็นครีมที่กัดหน้าให้หน้าเราแบบ ขาวดูสังเกตนะคะ ตัวรถจะขาวกว่าหน้าอีก นะคะเนี่ยอันนี้คือผิวจริงๆนะคะ ก็จะขาวกว่า จะขาวกว่าหน้าอีกคนละสีเลยนะ <laughs> อ่าก็ประมาณนั้นน่ะแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าหน้าเขาจะรับแดดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าแล้วก็อันเนี้ยเราไม่ได้ทาครีมนะคะคือล้างหน้ามาใหม่ๆเลย นะคะเป็นแบบนี้เรามารีวิวให้ดูนะคะพอดีว่า เรามีอะไรมาให้ดูนิดหน่อยก็คือ ตัวนี้นะคะ เป็นครีม กวนอิมที่ออกมาใหม่นะคะสำหรับใช้ตอนกลางวันนะคะ เนื้อครีมเขาก็จะประมาณ ในชุดน่ะเขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยเป็นกันแดดแต่รถยังไม่ไม่ได้ใช้นะคะอันนี้รถเอามาโชว์ให้ดูว่ามันมีครีมตัวกวนอิมตัวรุ่นใหม่นะคะที่ออกมาราคาลดเหลือยี่สิบสองบาท นะคะแล้วก็ แพงกว่าตัวนั้นซึ่งตัวนั้นน่ะก็คือตัวนี้แหละเนี่ย นะหน้าตาคุ้นๆใช่ไหมอ่าตัวเนี้ยตัวเนี้ย ค่ะก็อันนี้ก็ก็จะเป็นครีมรุ่นเก่าที่รถบอกว่าแนะนำว่าไม่ให้ใช้กลางวันนะคะแต่จริงๆอ่ะ แม่รถบอกว่าเขาก็ใช้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะคะ เออประมาณนี้นะคะ แต่กล้องรถไม่แน่ใจว่ากล้องมันเป็นยังไงนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเขาจะเป็นสีแบบ เอ่อ อ่อนกว่านะคะ เขาบอกว่าอันนี้ใช้สำหรับ เป็นแทนรองพื้นนะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้ารถจะลองรองพื้นให้ดูนะคะสีเขาจะอ่อนกว่าเนาะ อืมถ้าเปรียบเทียบกัน นะคะ เขาก็จะดูอ่อนกว่า นี่ ไม่รู้เห็นชัดเปล่า ประมาณนี้ นะคะ ก็ จริงๆแล้ว อะไรที่ว่าดีเราก็จะแนะนำนะคะ ก็ เน้นนะคะยุคนี้ ไม่ไม่ไม่แพงไม่เสียสตังค์แพงนะคะ เราต้องประหยัดนะคะ แล้วก็ไม่มีอันตราย อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ ด้วยวัยที่เราอายุประมาณสี่สิบเนี่ย คือ แล้วบอกตรงๆว่า ถ้าเรา ดูแล สุขภาพของเรานะคะ ร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ มันก็จะสมวัยนะ แล้วก็ การบำรุงภายนอกก็คือเรื่องของการบำรุงผิวหรืออะไรเงี้ย ผู้หญิงเราก็จะมีบ้างเนาะที่ต้องดูแลใช่ไหม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะไม่ทำอะไรที่ดูแลอะไรจนมากเกินไปต้องเข้าคลินิกไปเลเซอร์หรือไปทำอะไรแบบเนี้ย คือ มันเสียสตางค์แต่ถ้าเกิดคุณมีสตางค์ที่จะหรือว่าคุณมีความพึงพอใจก็โอเคนะก็แล้วแต่ นะคะแต่สำหรับตัวรถเองเนี่ยรถ คิดว่า เอ่อเอาแค่พอดีพอดีนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเรา จะทำอะไรก็ตาม คือเราต้องไปตามอายุนึกออกไหมคะ คือเราได้แค่ชะลอวันหนึ่งเราก็ต้องต้องต้องแก่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราชะลอได้ แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยค่ะโชว์ให้ดูประมาณนี้ รีวิวให้ดูเนาะอันนี้หน้าจริงๆหน้าสดๆกล้องไม่ได้มี ไม่ได้เป็นกล้องแอปอะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้ทุกคนได้เห็นว่าอืมของจริงๆมันเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็จะ พยายาม มาอัปโหลดให้ ให้ ให้ดูนะคะว่าหน้ารถต่อๆไปมันจะเป็นยังไงนะคะหรือว่าเรามี อะไรดีๆนะคะรถก็จะขออนุญาตมาแชร์ ทุกๆคนนะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ